ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้อยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Town Star ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะครับเพื่อนกับมีแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ในตัวของเครือข่ายกาล่านะก็เป็นอีกเครือข่ายหนึ่งนะครับที่ในอดีตเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงนะตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะห่างหายกับในตัวของ chain นี้หรือว่าในเกมตัวของกาล่าไปกันหลายๆคนแล้วแหละแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับหรือใครอยากจะรู้วิธีการเล่นเนี่ยนะครับก็ลองไปดู stream ย้อนหลังที่ผม stream ได้นะก็อันนั้นจะเป็นการเล่นกิจกรรมนะครับอีเวนต์เนี่ยผมเพิ่งมาเล่น2วันนะเพื่อนๆนะก็ถือว่ายังได้รางวัลนะครับได้ถ้าตอนนี้นะถ้าจบตอนนี้ก็จะได้ประมาณ150กาล่านะครับเนื่องจากผมเล่นเนี่ยผมก็ได้กาล่านะตามที่มันแจกเลยเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวสะสมไปสักประมาณสัก 10,000 กาล่าแล้วก็ค่อยถอนนะครับก็จริงๆตัวของ rank อ่ะผมลองคำนวณแล้วนะครับลองไปดูในเรื่องของตัวดิสต่างประเทศแล้วก็ ดิสหลักแล้วก็ดิสของ community ที่เล่นเกมตัวของ Town Star อยู่เขาก็ได้เกมนี้เยอะนะครับเราจะไม่ไปแข่งถึงเราจะไม่แข่ง rank แบบสูงๆนะเราจะอยู่ใน rank ที่แบบสายฟรีเล่นได้นะครับโอเคนะครับก็เนื่องจากกิจกรรมที่ผมให้เพื่อนๆดูวันนี้มันจะหมดไปแล้วนะครับเป็นตัวของทาโก้นะกิจกรรมทาโก้นี่นะครับที่ผมกำลัง กำลังอัดคลิปอยู่นะครับก็จะมีกิจกรรมนี้แต่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่เพื่อนๆรอเล่นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็กิจกรรมตัวของพิซซ่าในการทำพิซซ่านะก็จริงๆมันก็มีคลิปแนะนำใน YouTube เยอะเลยนะครับสำหรับสายพิซซ่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ไปดูแล้วเป็นแนวทางได้ผมก็อาศัยที่ต่างประเทศแหละแล้วเราก็สร้างเพราะว่าเรา หรือว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถ create ตัวของแบบวิธีการเล่นแบบรวดเร็วได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับแล้วก็เป็น meta ที่บอกในเรื่องของตัวvalue นะครับ meta อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า meta นะ meta value ก็คือแบบ nerf อะไรบ้างแล้วก็อะไรที่มันให้ได้บ้างนะครับแล้วก็จะบอกรางวัลนะครับรางวัลเนี่ยก็คือจะได้เหมือนกันทุกอาทิตย์เลยนะครับที่1ก็ได้ 40,000 นะ 40,000 กาล่านะครับก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูในราคาเหรียญให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ถ้าที่1ได้อะแต่เราไปหวังไม่ได้นะที่1ผมว่าน่าจะยากเกิน40,000ใช่ป่ะ700ครับ776 ดอลเลยอ่ะเพื่อนๆแล้วลองคูณ4ดิคือคนที่จะได้ที่1อ่ะเขาจะมี NFT ที่เยอะมากเพื่อนๆเขามี NFT ที่แบบโอ้โหผมจะบอกเลยนะว่าเขาอ่ะสามารถแบบไปได้เร็วมากเขาไม่ต้องรอในเรื่องของแบบ craft อะไรไปเลยอ่ะเขาวาง NFT มันสามารถวางได้เลยครับไม่ต้องแบบรอระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ rank 1ถึง25เนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบมีทุนในการแบบ เก็บตัวของ rank จริงๆนะครับแต่สายฟรีที่ผมดูเนี่ยจะประมาณ100ขึ้นไปนะครับ100 101เราจะติดอยู่ประมาณ 3,500 กับ 4,000 นะแต่หลักๆเห็นถ้าในที่ต่างประเทศเขาให้เรารักษาอยู่ที่ ห้ามตกไป600นะครับถ้าเราเล่นวันแรกเนี่ยอย่างวันนี้ วันนี้หมดกิจกรรมตัวของทาโก้ไปใช่ไหมกิจกรรมพิซซ่าขึ้นมาแทนเนี่ยมันก็ถ้าสมมติถ้าเรารีบไปสร้างก่อนเราก็จะมีโอกาสที่ จะได้ตัวของ point นะครับติดในตัวของ rank 100ถึง225ตามที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับก็ถือว่าตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะ ค่าเฉลี่ยต่ออาทิตย์อะที่ผมคำนวณนะครับแล้วที่ผมไปสอบถามมานะก็จะได้ประมาณ67ดอลนะครับตีว่า65แล้วกันเพราะว่าราคาเหรียญตอนนี้มันขึ้นไงบิตคอยน์มันขึ้นก็คูณ4นะก็ตกอาทิตย์ คูณ4ก็ตกประมาณเดือนละ260ดอลแต่ถ้าเราอาจจะไม่ว่างอาทิตย์นั้นหรือเราอาจจะวางแผนผิดพลาดเนี่ยนะครับเราก็จะเหลือประมาณสัก150ถึง200ดอลนะครับแต่จริงๆที่ผมเคยเล่นนะแต่ก่อนราคาเหรียญมันแพงนะเว้ย ราคาเหรียญกาล่ามันแพงไงแต่ก่อนเล่นอ่ะผมจะได้จากตัวของ Town Star ประมาณแบบ50ถึง100ดอลนะโอ้ยเป็นค่าข้าวได้เลยนะครับแต่ตอนนั้นอ่ะ แก๊สมันค่อนข้างแพง ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปนะเพื่อนๆนะก็เอาไว้เล่นหลังไมค์อะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชอบแนวแบบรายได้เสริมไงเพราะว่าอันนี้มันต้องเรียกว่ารายได้เสริมนะครับมันเรียกว่าหลักไม่ได้เพราะว่ามันแข่งเป็นอาทิตย์ใช่ไหมล่ะแต่อย่างที่ผมบอกว่า1อาทิตย์เนี่ยมันมีตัวของอีเวนต์ต่อวันด้วยนะครับที่ให้เราทำอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมด้วยโอเคนะครับแล้วก็รางวัลตรงนี้ถ้าใครสนใจก็ ลองมาดูได้นะครับอันนี้คือเป็นดิสของกาล่าเลยนะส่วนที่ผมอยู่ community ผมจะอยู่ community ของ DUB นะครับคนนี้ดีมากคนนี้เขามีสมัครสมาชิกแล้วก็เขาจะทำรูปแบบหรือว่าเขาจะมีคลิปแนะนำนะครับอย่างพิซซ่าเนี่ยเขาก็แปะวิธีการทำพิซซ่าไว้แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมีคนถามว่ามีแบบบิวที่แบบทำพิซซ่าไหมอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปดูได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะดูที่มันเป็นแบบ real time เลยเราก็สามารถไปสมัครสมาชิกเขาเพราะว่าตัวแผนที่ตรงนี้เขาบอกมาแล้วเราสามารถเตรียมพร้อมก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือเราจะรู้ว่าแผนที่ตรงนี้มันคืออะไรแล้วเราสามารถเอาของไปวางได้มันจะมีเว็บบิวไว้ก่อนเลยนะครับพอเขาเปิดอีเวนต์ปุ๊บคนก็จะรีบสร้างเพื่อจะได้ในเรื่องของตัว rank ที่อยู่ในระดับ100ถึง225นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพื่อนๆนะก็หวังว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยผมว่าน่าจะมาเล่นกันเยอะนะครับถ้าใครงงแล้วอยู่ ใครงงนะผมก็เดี๋ยวจะมีสอบถามใน Discord ได้นะครับ Discord อะไรอย่างเงี้ยนะก็สมัคร member นะครับ20 บาทนะครับ20 บาทก็พูดคุยทุกเกมตรงนี้ผมก็จะลงรายละเอียดไว้แล้วก็ จะบอกบิวนะครับตอนที่ผมเริ่มสร้างไปได้แป๊บหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะสอบถามเป็น real time เลยหรือจะพูดคุยก็มาพูดคุยในนี้ได้เพราะช่วงนี้ในดิสก็ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้แล้วนะครับก็ค่อนข้างเงียบแล้วนะครับก็สอบถามได้สำหรับใครที่เป็นนักล่ารางวัลหรือว่าเล่นเกมไหนก็สามารถคุยในดิสได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดในการแข่งขันนะครับผมก็รายได้ไม่น่าเกลียดผมต้องบอกแบบนี้เลยดีกว่าอันนี้คือผมยังไม่เก่งนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมจะอยู่ประมาณสัก20 ถึง 20ถึง30อะครับความหมายถึงข้อมูลที่ผมมีอยู่หรือว่าแบบที่ผมสามารถแบบบิวของตัวเองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเข้าสู่เกมนะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาในเกมแล้วเพื่อนๆไม่เจอในเรื่องของตัวอีเวนต์นะ ลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับส่วนตัวผมเข้าตัวของGoogle Chrome ผมไม่เห็นอีเวนต์ผมเลยต้องมาใช้ตัวของ Microsoft Edge นะครับเป็นอีกเบราว์เซอร์หนึ่งแต่บางคนอาจจะเจอใน Chrome ไม่เจอใน Edge บางคนอาจจะเจอใน Edge อาจจะไม่เจอใน Chrome นะครับผมก็ลองดูนะครับก็ตอนแรกผมหาวิธีแก้จนแบบต้องไป ถามในเรื่องของ ดิสนะครับก็คือ community นั่นแหละนะครับไปถามเขาเขาบอกว่าลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์ดูนะครับแม่งได้จริงๆเว้ยคือผมยอมเล่นแบบฝึกซ้อมอะมาแบบโหเป็นเดือนนะครับผมก็งงว่าทำไมอีเวนต์ผมเล่นไม่ได้ถ้าเพื่อนๆเล่นไม่ได้มันจะมีเขียนว่า coming soon นะครับอันนั้นคือเล่นไม่ได้นะจะทำยังไงก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับก็ต้องหาเบราว์เซอร์สลับเบราว์เซอร์หลายๆเบราว์เซอร์ดูนะครับมันอาจจะโดนบล็อกโดนอะไรเนี่ยแหละมั้งในเบราว์เซอร์นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับผมมันจะมีตัวของอีเวนต์ก็คือรายสัปดาห์นะครับแล้วก็รายวันนะเพื่อนๆจะเล่นรายวันก็ได้นะครับมันจะได้ในเรื่องของตัว point นะครับตัว point point star มั้ง point Town Star นะครับก็เล่นได้ส่วนอันนี้จะเป็นการแข่งนะครับไอตอนนี้เหลือ5ชั่วโมงถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เพื่อนๆน่าจะไม่ทันแล้วนะครับน่าจะไม่สามารถ เก็บเงินแล้วก็ เล่นทันในเรื่องของตัวรางวัลแล้วแต่จริงๆรางวัลผมก็ได้น้อยนะเพราะว่าผมดู rank ผมวางแผนผิดพลาดไป ในเมื่อคืนจริงๆผมจะได้เท่าไหร่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บนึงนะผมก็ลืมเหมือนกันจริงๆผมจะได้250นะครับถ้า250เนี่ยมันจะอยู่ที่4ดอลน่ะ 4.8 นะครับ ไม่น้อยนะเพื่อนๆนะของฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะแล้วก็เกมนี้คือเราไม่ต้องเปิดจอทิ้งไว้นะครับมันมี auto ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพูดไปถึงเดี๋ยวเราค่อยพูดในเกมนะครับอ่ะอันนี้คือมันเราพับหน้าจอนะครับมันจะขึ้น error เราต้องเข้าอะไรให้เสร็จก่อนนะครับค่อยไปเปิดหน้าต่างอื่นอ่ะเดี๋ยวเราเข้าใหม่ โอเคโหลดเข้าไปนะครับมันจะมี2ฟังก์ชันนะครับจะเป็น ฟังก์ชันก็คือหมวดปกตินะครับอีกหมวดหนึ่งจะไม่ได้ใช้น้ำมันในการเล่นนะไอ้หมวดนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปฝึกซ้อมหรอกเพราะเงินมันน้อยนะครับมันเหมาะกับการที่เพื่อนๆมี NFT อ่ะนะครับแล้วก็เอาไปวางเพราะมันไม่มี auto ให้นะครับมันจะมี2หมวดเดี๋ยวเรารอให้มันเสร็จนะมันก็โหลดนานจริงๆ เนี่ยนะครับหมวดนี้ไม่ต้องไปเล่นนะเราเล่นหมวดอีเวนต์เลยนะครับแล้วเราเข้าเดี๋ยวตรงนี้ก็ค่อนข้างรอมันโหลดก่อนนะครับเนื่องจากผมได้ทำอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะตอนนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรแล้วมันใช้เวลาทำประมาณไม่นานอ่ะเพื่อนๆนะครับพอเราแบบเริ่มเข้าที่ มันจะมีวิธีการเล่นแบบทั้งหมด3มั้ง3 part มั้ง part แรกปั๊มตัง part 2เริ่มสร้างถนนก่อนอ่ะที่ผมเห็นเขาวางแผนนะถนนที่มันเป็นแบบเพื่อให้แบบคนมันเร็วเราจะมาสร้างถนนทีหลังไม่ได้อันนี้ผมสร้างถนนทีหลังนะครับคือ rank ผมมันก็เลยแบบช้าไปเลยนะเพราะว่าผมมาวางแผนผิดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นทาโก้ที่ผมส่งก็คือตัวนี้นะอัตราการผลิตต่อชั่วโมงน้อยมากเลยถ้าเปรียบเทียบ คนใน community นะครับอันนี้คือผมเล่นตาม ตาม YouTube นะครับไม่ได้แบบวางแผนเองนะพอเห็นเขาเล่นแล้วมันอย่างน้อยอันดับมันก็ได้อยู่นะครับอันนี้คือมันบั๊กอยู่นะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่790ผมเริ่มร่วงแล้วเห็นปะ เพราะว่า1คือตัวของ point อ่ะของผมอ่ะมันไม่ได้เว้ยแป๊บหนึ่งนะผม ทำไม แป๊บหนึ่งทำไมอ๋อ เกลือของผมมันเยอะเกินไป เราเอาเกลือออกไปก่อน โอ้เกลือเยอะมากอ่ะ อันนี้อ่ะเราย่อยออกไปก่อนนะครับ เกลือมันเยอะสุดๆเพราะว่าเรา วางแผนผิดเดี๋ยวเรากดล้างให้หมดเลยนะครับ มันเลยทำให้มันเก็บของไม่ได้เพื่อนๆ มันตันด้วยเกลือครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมน่าจะวางแผนเรื่องไม้ผิด ตอนนี้ โอเคเราต้องสต็อปไม้ก่อนนะครับ ลัมโบ้เราไป6แล้วเนี่ย <laughs> จะรั่วคือผมคราฟอันนี้ทิ้งไว้ไง โอเคอันนี้ก็น่าจะ ได้แล้วผมตกเลยเห็นปะตอนแรกผมมันจะ600แล้วนะคือพอวางแผนผิดอ่ะมันก็พาซวยไปเลยนะครับตอนนี้เงินไม่มีผลแล้วนะครับตอนนี้เงินไม่มีผลละมันไม่มีอะไรไม่มีผลแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้คือสิ่งที่เราทำได้คือเราอาจจะต้อง อัพพวกถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราอยากจะอัพนะอัพถนนถามว่าอัพได้ไหมก็อัพได้นะครับตอนนี้ปัญหาหลักๆคือ ผมไปเปิดเครื่องทำไปตัวนี้ Rumble นะครับตอนแรกผมเปิดไว้ผมก็ลืมปิดจริงๆต้องปิดไว้เพราะว่าถ้าผมเปิดไว้เนี่ยมันจะกินไม้พอมันกินไม้เสร็จไม้มันจะไม่สามารถเอามาทำนะครับตัวของแป้งข้าวโพดแล้วก็ทำในเรื่องของตัวเกลือได้นะครับเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมมีปัญหา เดี๋ยวผมต้องไปปิดเกลือก่อนเมื่อกี้ผม ได้ส่งเกลือไปเอาไปขายนะครับ จริงๆมันต้องแบบโฟโฟเลย เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนในการเก็บสาหร่ายนะเพื่อให้เป็นอาหารต่อไป หวังว่าจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ meta ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆดูแผนที่จริงๆนะครับอันนี้เล่นง่ายนะเพราะมันมีน้ำมันนะครับ มันมีน้ำมันตรงนี้เพื่อนๆถือว่าเล่นง่ายแต่อย่าลืมว่า meta นี้คือในการส่งพิซซ่าจะได้ในเรื่องของตัว point ที่เยอะนะครับ point ก็คือที่มันเป็นรูปต้นไม้แบบเพื่อนๆมันคือเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราสามารถหา point ได้แปลว่าถ้าใครไปถึงพิซซ่าได้นะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆที่เล่นกิจกรรมเนี่ยจะได้ point ไป ได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู top rank นะเพื่อนๆนะ อ่ะนี่นะครับตอนนี้คือ top rank คือคนนี้นะครับ คนเนี้ยคือ top rank มีแต่หน้าเดิมๆเลยนะถ้าในช่อง YouTube ของคนนี้คือเขาได้ที่12ที่12ได้เงินเท่าไหร่ คนนี้เขาก็มี NFT เยอะเหมือนกันนะครับ12ได้11,000นะ 11,000นะครับ โอ้ก็200ดอลอยู่นะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะ อาทิตย์ละ200ดอลนะเยอะนะเพื่อนๆนะ ราคาล่ามันขึ้นด้วยแหละตอนเนี้ย212คูณเท่าไหร่คูณ4ใช่ปะ ก็อิ่มอยู่นะครับ แล้วเขาเลยมีเงินแบบเขาเลยมีเงินซื้อ NFT แบบทุกกิจกรรมไงนะครับแต่ถ้าคนที่ได้ที่1คนนี้ก็สุดจัดเลยนะครับคนที่เขา 4,000 ล้านไง นะครับแล้วก็เกมนี้มีกิลด์ด้วยมั้ง ใครที่สนใจจะเล่นนะครับแล้วเพื่อนๆอยู่ใน Discord อ่ะเพื่อนๆก็มาสอบถามกันนะเรามาปรึกษากันได้นะครับว่าเราจะเล่นไป meta ไหนอันนี้ก็ให้คำปรึกษาเต็มที่เลยสำหรับเกมนี้ผมก็อยากให้คนไทยกลับมาเล่นเกมนี้เยอะๆมาล่ารางวัลกันเยอะๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆติดไม้ติดมือไปอาทิตย์ละประมาณสัก20ดอลเนี่ยใช่ปะอาทิตย์ละ20ดอลเดือนละประมาณ80ดอลเนี่ยผมว่า ก็ไว้เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมต้องกลับมาเล่นอ่ะลองคิดดูดิเพราะว่าแบบเงินรางวัลแม่งแจกทุกอาทิตย์อ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ยากด้วยอันนี้คือผมฟรีผมยังได้รางวัลเลยนะครับคิดดูที่ถ้าผมเล่นวันแรกอ่ะอันนี้คือผมเล่นวันที่ผมเล่น2วันที่เวลามันเหลือนะครับเพราะผมติดในเรื่องของตัวอีเวนท์ที่ผมบอกไปว่าผมไม่เห็นอีเวนต์นะครับก็เหลืออีก5ชั่วโมง21นาทีก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนอีกอันนึงก็คล้ายๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากจะเป็นตัวของDaily นะครับDaily Challenge ก็คือ quest รายวันแหละนะครับเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูได้ก็สำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นก็ลองเข้ามาเล่นลองไปหาดูคลิปดูอะไรดูบิวก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของบิวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปปรับเป็นบิวของตัวเองก่อนนะวางแผนในการเล่นก่อนนะครับอันนี้ต้องวางแผนจริงๆแล้วเพราะว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยนะครับผมอยากจะได้รางวัลที่มันติดนะครับที่มันได้ประมาณ60ดอลนะครับแต่ถ้าคิดไรคิดเหล็กก็ไม่ได้เอา60ดอลก็ได้ใช่ปะให้มันได้แบบ1,400อ่ะ1,400ก็ได้นะ1,400ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ ใช่ไหม1,426อ่ะประมาณเนี้ยนะครับก็ขอให้มันติดแล้วกันแต่ตอนนี้เพื่อนๆต้องแบบ ต้องตั้งใจนะตั้งใจเล่นเลยนะครับส่วนแรงสูงๆนี้อย่าไปหวังนะครับ <laughs> เราน่าจะไม่ทันเขาไม่ทันกินนะ NFT เขาน่าจะ เยอะนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับสำหรับเมตานี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับสามารถเติมเงินซื้อได้เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของตัว เครื่องนะครับก็จะมีราคาขายนะครับเขาขายทั้งหมด300นะครับราคา279.99 ดอลนะครับอันนี้คือสำหรับใครที่อยากขายเพื่อนๆก็ลองแปลดูนะว่าอันนี้มันได้อะไรอ๋อ NFT ตัวนี้จะได้ตัวของ10นะครับ10นี่ไง10 Town Point นะครับตัวของแล้วก็ได้จากตัวของ Daily นะครับ Challenge นะก็ 15% ในเรื่องของการ craft speed 15% เลยนะครับโหทุกอย่าง speed ทุกอย่างโคตรดี <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสายเติมผมว่าสุลต่านมาเล่นเกมนี้ก็ passive income ง่ายๆเลยนะครับทุกอาทิตย์ติดแค่1 ถึง 10ก็หวานเจี๊ยบแล้วนะครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมมาเล่นกันแล้วก็ใครที่อยู่ใน Discord หรือใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord ก็มาถามสอบถามตรงนี้ก็ได้นะครับก็พูดคุยกันได้เล่นง่ายๆสบายกระเป๋าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทุกคนต้องติดไว้นะเอารางวัลสะสมไปนะครับส่วนคลิปถอนเดี๋ยวผมจะมีแน่ๆนะครับในเรื่องของการถอนผมว่าตอนนี้ไม่ได้ยากแล้วนะครับแต่ในการขายเป็นเงินบาทเนี่ยเริ่มยากแล้วนะครับตั้งแต่ Binance ที่มันปิดไปนะก็ต้องใช้ตัวของ Bitkub นะครับไม่ Bitkub ก็ตัวของ Binance TH อะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับใน part หน้าก็คือในเรื่องของการถอนหรือ ใน part ต่อไปก็จะเป็นอีก meta หนึ่งนะครับผมจะมาสรุป meta ทัวร์ของพิกซ่าให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกนะครับจะได้ดูนะครับก็หวังว่า ประมาณนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสายฟรีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า